อันนี้คือ สามจุดแปด ทีนี้มาดู สามจุดเก้า ผู้ที่ได้รับรางวัลบางคนเป็นคนดี ผู้ที่ได้รับ รางวัล บางคนเป็นคนดี อาจารย์ก็จะได้ P บางคน เป็น Q คนดีทุกคน คนดีศัพท์ใหม่เป็น R R ทุกคนเป็นผู้ที่ไม่เห็นแก่สิ่งยั่วยวน อาจารย์ให้เป็น T เลยละกัน เฮ้ย คนดีไม่ซ้ำนี่ ตัวนี้เป็น Q ตัวนี้เป็น P ตัวนี้เป็น T นี่เป็น R ผู้ที่ไม่เห็นแก่สิ่งยั่วยวน ตัวนี้มันต้องเชื่อมกันได้ ถูกต้องไหมคะ แต่สิ่งที่เห็นเหมือนกันคือ Q ทีนี้ อาจารย์จะสลับเหมือนเดิม สลับลงมา อาจารย์ก็ได้ P บางคนเป็น P บางคน เป็น Q ซึ่งสิ่งที่เราได้ อันนี้เชื่อมกัน หนูก็จะได้ว่า P บางคน ก็จะเป็น R ดังนั้นสิ่งที่ได้ก็คือ ผู้ที่ ได้รับ รางวัล บางคน เป็นผู้ที่ ไม่เห็น แก่สิ่งยั่วยวน อันนี้คือ สามจุดเก้า มาดู สามจุดสิบ รถโตโยต้าทุกคันเป็นรถเก๋ง อาจารย์ตัวนี้ให้เป็น P รถเก๋งเป็น Q ตัวนี้ก็จะเป็น P ทุกคัน เป็น Q รถโตโยต้าบางคันกับ P บางคัน ไม่เป็นรถแท็กซี่ อาจารย์ให้เป็นนิเสธ R ทีนี้ตัวไหนเชื่อมกัน ตัวนี้เว้ยเชื่อมกัน ดังนั้นเนื่องจากมันเป็นบางอะลูก มันจะสลับกันได้ ตัวนี้เป็นนิเสธ R ตัวนี้เป็น P ดังนั้นสิ่งที่หนูได้ก็คือ ไม่เป็นรถแท็กซี่ รถที่ไม่เป็นรถแท็กซี่ บางคัน เป็นรถเก๋ง ถูกต้องไหมคะ ก็คือจะเป็น Q ทีนี้มาดูข้อสุดท้ายของเรา คนดีบางคน คนดีเป็น P เป็นผู้ที่ไม่ได้รับรางวัล อาจารย์เป็นนิเสธ Q นักเรียนทุกคน นักเรียนเป็น R ไม่เป็นคนดี เป็นนิเสธ P ทีนี้ลองก่อน เขียนเป็น P บางคน เป็นนิเสธ Q นักเรียนทุกคนก็จะเป็น R ทุกคน ไม่เป็นคนดีก็คือนิเสธ P ซึ่งทีนี้เห็น P กับนิเสธ P ไหม มันจะต้องหาบางสิ่งบางอย่างที่เชื่อมกันได้ ถูกต้องไหมคะ ทำยังไงดี อาจารย์จะลองสลับดู อาจารย์ได้ว่า P บางคน เป็นนิเสธ Q อ่า สลับลงมาข้างล่าง ทีนี้มันเป็นบางคนนะลูก บางคน ตัวนี้มันสลับกันได้ ตัวนี้เป็นนิเสธ Q นิเสธของนิเสธ Q ปะ นิเสธของนิเสธ Q เป็น Q ไม่ใช่สิ นิเสธ Q ตัวนี้เป็น P ก็แค่สลับกันเอง ทีนี้ต้องเชื่อมกัน แต่ตัวนี้เป็นทุกคนเวลาเชื่อม ตัวนี้มันเป็นห้าแล้ว ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นตัวนี้จะเป็นนิเสธของนิเสธ P แล้ว R แล้วนิเสธ R ถูกต้องไหมคะ นิเสธของนิเสธ P เป็น P ดังนั้นก็จะเห็นว่ามันเชื่อมกันแล้ว สิ่งที่เราได้ก็คือนิเสธ Q บางคน เป็นนิเสธ R นิเสธ Q คือผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลบางคน นิเสธ R คือไม่เป็นนักเรียนนั่นเอง อันนี้ก็คือข้อที่ข้อสุดท้ายของ สองจุดสอง